สวัสดีค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าภาษาจีนนอกตำรา อี พี นี้จะนำเสนออะไรน่า น่าสนใจหรือเปล่า เราขอบอกเลยค่ะว่าเป็นสิ่งที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ นั่นก็คือ Art Toy นั่นเองค่ะ ถ้าพูดถึงสิ่งที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียลช่วงนี้ ยังไงก็คงไม่พ้น Art Toy หรือที่ในภาษาจีนเรียกว่า อี้ชื่อหวานจื้อ或者潮流玩具ถ้าหากทุกคนนึกไม่ออกว่าอะไรคือ Art Toy แล้วก็ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเสียงของลาบูบู หรือที่ในภาษาจีนเรียกว่าลาบูบู หรือชื่อเสียงของ Crybaby อยู่บ้างไม่มากก็น้อย เพราะเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่องในโซเชียล ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ตาม แพลตฟอร์มที่มี engagement จากกระแสของลาบูบูและ Art Toy มากที่สุด ก็คงไม่พ้น TikTok ค่ะ ส่วนหนึ่งเพราะอิทธิพลของอินฟลูเอนเซอร์หรือที่ในภาษาจีนเรียกว่า 网络红人 เราคงจะเห็นผ่านตากันมาบ้าง กับคลิปแกะกล่อง unbox ลาบูบู หรือคลิปแต่งตัวลาบูบู และพาไปเที่ยว ถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆ Art Toy นะคะ นอกจากจะเป็นของเล่นที่นำมาเล่นจริงๆได้แล้ว ยังเป็นของสะสม ที่ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะซื้อได้เลย ความสนุกของ Art Toy ยังเป็นการที่มีนวัตกรรมการขายที่เรียกว่ากล่องสุ่ม หรือในภาษาจีนเรียกว่า หมังเหอ โดยแต่ละคอลเลกชันนะคะ ก็จะมีทั้งตัวธรรมดา หรือที่เรียกว่าฉางกุ้ยขวัญ และตัว secret อินฉางขวัญ ทำให้ผู้ซื้อสนุกกับการสุ่มดวง และเป็นการเพิ่มมูลค่าในตัวเองไปด้วยค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะเพิ่งมารู้จัก Art Toy ในช่วงนี้ แต่รู้หรือไม่ว่า Art Toy นั้นมีขึ้นมาตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วนะคะ คำว่า Art Toy ก็ตามชื่อมันเลยค่ะ มันคือของเล่นที่เป็นเหมือนกับงานศิลปะ เป็นกระแสที่เกิดขึ้นในเอเชีย เช่น ญี่ปุ่น ฮ่องกง บางส่วนของยุโรป และอเมริกาค่ะ งาน Art Toy เกือบทั้งหมดเป็นงานที่เชื่อมโยงกับ Pop Culture หรือที่ในภาษาจีนเรียกว่า หลิวสิงเหวินฮว่า ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน หนัง ไปจนถึงปรากฏการณ์ทางสังคมค่ะ การเกิดขึ้นของ Art Toy ค่อนข้างสัมพันธ์กับการมาถึงของเทคโนโลยีพลาสติกและ พี วี ซี นวัตกรรมที่เกี่ยวกับการผลิตและขึ้นรูปพลาสติก เช่นของเล่นประเภท soft vinyl ซึ่งทุกวันนี้ Art Toy มีความหลากหลายมาก อาจจะทำจากอะไรก็ได้ เช่น เป็นไม้ เป็นเรซิน เป็นพลาสติก หรือเป็นผ้า ศิลปินยุคก่อนนะคะ ที่เป็นที่รู้จักก็เช่น เลมอนจอย ไมเคิลหลิว ดอน อิงลิช ทาคาชิ มุราคามิ และคอลส์ค่ะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา วงการอาร์ตทอยนะคะ เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังคงอยู่ในวงการของเล่นและของสะสม นอกจากในฝั่งของบริษัทของเล่นแล้ว ยังมีกลุ่มศิลปินที่หันมาทำอาร์ตทอยของตัวเอง โดยมองว่าเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่ง และเริ่มมีงานรวมตัวที่มีทั้งนักสะสม ศิลปินอิสระ ผู้ผลิตของเล่น และยังมีงานแสดงตามแกลเลอรี่ศิลปะ หรือที่ในภาษาจีนเรียกว่า อี้ชู่ฉานหลันกวน จุดเปลี่ยนที่ทำให้อาร์ตทอยเข้าถึงผู้คนมากยิ่งขึ้นนะคะ คือการเกิดขึ้นของ Pop Mart หรือที่ในภาษาจีนเรียกว่า เผาเผาหมาเธอ ซึ่งเป็นร้านขายอาร์ตทอยชื่อดังของจีน ก่อตั้งโดยหวังหนิง มีสาขาเยอะมากถึง สองพัน แห่งทั่วประเทศ และกระจายไปยังหลายประเทศทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อย แห่ง กุญแจสำคัญของ Pop Mart คือการขายในลักษณะกล่องสุ่ม ในราคาที่จับต้องได้ มีการร่วมมือกับศิลปินและแบรนด์ดังๆ พร้อมทั้งมีช่องทางการขายผ่านทางร้านค้า และตู้ขายอัตโนมัติ หรือที่ในภาษาจีนเรียกว่า หมังเหอจื้อต้งโชฮวาจี และมาตรฐานการผลิตที่ค่อนข้างสูง ทำให้เกิดกระแสนิยมของอาร์ตทอยที่พุ่งสูงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน นอกจากคุณภาพสินค้าของ Pop Mart แล้ว ยังทำงานร่วมกับศิลปินจากหลากหลายพื้นที่ เช่น ดักคูจากประเทศเกาหลีใต้ ดีมูหรือเจ้าหมูลูลูจากจีนแผ่นดินใหญ่ มอลลี่จากฮ่องกง มอนสเตอร์หรือเจ้าลาบูบูของคาชิงลุง ศิลปินฮ่องกง และคายเบบี้จากศิลปินไทยค่ะ มูลค่าหรือที่ในภาษาจีนเรียกว่าเจี้ยจือของอาร์ตทอยในตลาดโลก หรือกัวจี้ชื่อฉ่างนะคะ เติบโตได้ขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในเอเชีย ตลาดของอาร์ตทอยส่วนใหญ่อยู่ในเอเชียค่ะ และมีกระแสเติบโตไปในทวีปอื่นๆทั่วโลก อย่างเช่น อเมริกาเหนือและยุโรป ประเทศในทวีปเอเชียที่เป็นศูนย์กลางการผลิตอาร์ตทอยก็จะมีจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ โดยเฉพาะจีนนะคะที่เป็นผู้ผลิตอาร์ตทอยที่ใหญ่ที่สุดของโลก และเป็นเจ้าของ Pop Mart ค่ะ ถ้าคิดว่าอาร์ตทอยเป็นที่ต้องการมากแล้วนะคะ อาร์ตทอยยังสามารถเป็นที่ต้องการได้มากยิ่งกว่านี้อีกค่ะ เนื่องจากว่าลิซ่านะคะ ได้โพสต์รูปถ่ายกับลาบูบูลงสตอรี่ ไอ จี ทำให้ผู้คนหันมาสนใจอาร์ตทอยมากยิ่งขึ้น ราคาเองก็สูงตามไปด้วยค่ะ เรียกว่าราคา resale พุ่งสูงโดดไปจากราคาจริงมากๆเลยค่ะ สำหรับในประเทศไทยนะคะ กระแสของ Art Toy เนี่ยมาแรงมาก จนในประเทศไทยนอกจากจะมีผู้ซื้อเพื่อสะสมแล้ว ยังมีผู้ที่ออกแบบ Art Toy เป็นของตัวเองอีกด้วย นอกจากนั้นจากกระแสความต้องการของลาบูบูและอาร์ตทอยที่มีสูงมากกว่าจำนวนสินค้า การซื้อไว้เก็งกำไรหรือที่เรียกในภาษาจีนว่าถุนจี้จื้อฉีและการ resale 转售นะคะก็เกิดขึ้น พ่อค้าและแม่ค้าก็มีการนำเข้าสินค้าเข้ามาขาย ทั้งของแท้หรือที่เรียกว่าเจินฮั่วและของปลอมเจี๋ยฮั่วนะคะ ทำให้สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ ออกมาประกาศกำหนดให้อาร์ตทอยนะคะ ต้องมีมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือที่เรียกว่าเครื่องหมายมอกนั่นเองค่ะ กระแสของอาร์ตทอยในไทยเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ จนในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท ได้ร่วมมือกับ Pop Mart เปิดตัวมาสคอตลาบูบู Thailand Edition หรือที่ในภาษาจีนเรียกว่าลาปูปูไทกัวป่าน ผนวกความเป็นไทยเข้าไปในอาร์ตทอย Welcome Ceremony of Labubu เตรียมเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ไทยจีนครบ ห้าสิบ ปี ภายใต้โครงการลาบูบูเที่ยวไทย จากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน สู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยให้มาสคอตลาบูบูนะคะ สวมชุดไทย ได้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ไทย ชิมอาหารไทย รวมทั้งได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยอีกด้วย และเพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเที่ยวที่ประเทศไทย ตามรอยลาบูบู ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ ได้กล่าวว่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท ได้ดึงกระแส Pop Culture มาใช้เป็นกลยุทธ์ในการทำการตลาด หรือที่ในภาษาจีนเรียกว่า ชื่อฉางอิงเชียวจ้านเว่ ภายใต้โครงการลาบูบูเที่ยวไทย ต้อนรับมาสคอตลาบูบูเดินทางมายังประเทศไทย ซึ่งนับเป็นการมาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรก เพื่อเป็นสื่อกลางในการเตรียมเฉลิมฉลองครบวาระความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีนครบ ห้าสิบ ปี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ชูจุดเด่นในพื้นที่ สู่จุดขายเส้นทางการท่องเที่ยว ตามรอยลาบูบู ตามกลยุทธ์ Five Must Do in Thailand ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร คือ Must Eat อาหารไทย Must See โชว์ไทย Must See วัฒนธรรมไทย Must Buy ผ้าไทย และ Must Beach มวยไทยค่ะ โดยให้ลาบูบูนะคะ เป็นเสมือนตัวแทนในการถ่ายทอดประสบการณ์การท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวจีนเลือกประเทศไทย เป็นจุดหมายปลายทางในการออกเดินทางท่องเที่ยวค่ะ การเปิดตัวมาสคอตลาบูบู Thailand Edition นะคะ ก็ถือว่าเป็นการนำเสนอวัฒนธรรมไทย ผ่านตัวลาบูบูที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ ก็อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวสนใจมาเที่ยวที่ประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ เราหวังว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ จะได้มองเห็นมุมมองของงานอาร์ตทอยใหม่ๆ งานอาร์ตก็ถือว่าเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่ศิลปินทำออกมาเพื่อไปต่อยอดไอเดีย แนวความคิดสร้างสรรค์ แล้วงานอาร์ตทอยก็สามารถสร้างมูลค่าได้มากขึ้นเรื่อยๆอีกค่ะ สามารถเชื่อมโยงกับวงการความเชื่อ วัฒนธรรม ที่สื่อสารออกมาในรูปลักษณ์ของอาร์ตทอยได้ด้วย นี่ก็คืออีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้อาร์ตทอยดึงดูดใจของหลายๆคนไว้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ